สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะฮะจัดส่งกับคูโบต้า L3608 นะครับอันนี้ปรับสภาพให้ใหม่นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับโรตารี่ก็ปรับสภาพให้ใหม่ นะครับยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยเนี่ยครับอันนี้จะส่งลูกค้าจากจังหวัดอยุธยานะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับต้องการรถแทรกเตอร์มือสองแบบนี้นะครับ ก็เจอในที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับปรับสภาพพร้อมใช้เลยครับกับ L3608 นะครับราคาประหยัดนะครับคันนี้ราคาไม่ถึง200,000 ปลายๆนี่ฮะ โรตารี่ตาช้าง RX 164นะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับโทร 087-522-3883 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสวัสดีครับ